สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยบทความที่น่าสนใจจากเจมส์เพียร์สกันนะครับ ล่าสุดนะครับ เจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์จากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic นะครับ ก็ได้ออกมาเขียนบทความนะครับ อธิบายปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้สำเร็จนะครับ โดยปัจจัยที่ทำให้ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ลีกสูงสุดครั้งที่ ยี่สิบ สำเร็จนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน แปด ปัจจัยครับ ปัจจัยที่หนึ่งนะครับ ก็คือการเตรียมทีมที่ดีในช่วงปรีซีซั่น ช่วงปรีซีซั่นก่อนที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลนะครับได้ไปปรีซีซั่นกันที่อเมริกา โดยชล็อตนะครับเริ่มปลูกฝังปรัชญาฟุตบอลของเขาให้แก่นักเตะลิเวอร์พูลโดยให้นักเตะลิเวอร์พูลเน้นการครองบอลนะครับและการควบคุมเกมมากขึ้นกว่าทีมลิเวอร์พูลยุคเยอร์เกนคล็อปแม้ช่วงเวลานั้นนะครับนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนจะติดภารกิจเล่นให้กับทีมชาติของตัวเองในยูโรและโคปาอเมริกานะครับแต่ชล็อตก็ไม่เสียเวลามานั่งรอนักเตะลิเวอร์พูลให้ครบทีมก่อนแต่อย่างใดนะครับชล็อตนะครับรีบถ่ายทอดแนวคิดของตัวเองในให้นักเตะในทันที นอกจากนั้นแล้วนะครับชล็อตยังพยายามรักษากลุ่มผู้นำของทีมให้ยังคงมีอยู่ต่อไปในยุคของเขานะครับโดยให้ฟานไดจ์ เทรนต์ อาร์โนลด์ โรเบิร์ตสัน ซาลาห์และอลิสซงเป็นนักเตะกลุ่มผู้นำภายในทีมลิเวอร์พูลต่อไปนะครับปัจจัยที่สองนะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆน้อยๆภายในทีมที่ให้ผลตอบรับที่ดี ช่วงเวลาประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงแข่งเกมแรกในซีซั่นนี้กับทีมอิปสวิชนะครับชล็อตพยายามเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในทีมแทนที่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับโดยการเปลี่ยนแปลงเรื่องเล็กๆน้อยๆภายในทีมที่ชล็อตได้ทำการเปลี่ยนแปลงนั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายอย่างเลยนะครับเช่นบังคับให้นักเตะกินอาหารเช้าที่สนามซ้อมเพื่อสร้างความสัมพันธ์ในทีมยกเลิกการพักค้างคืนที่โรงแรมไททานิกก่อนลงแข่งเกมเหย้าเพราะเชื่อว่านักเตะจะได้ประโยชน์จากการนอนที่บ้านมากกว่าการติดตั้งบาร์กาแฟในที่สนามซ้อมนะครับตามไอเดียของไมเคิลเอ็ดเวิร์ด ซี อี โอ ฟุตบอลของ เอฟ เอส จี ซึ่งเป็นไอเดียนะครับที่นะครับนักเตะลิเวอร์พูลถูกใจเป็นอย่างมากเพราะบาร์กาแฟนะครับกลายเป็นจุดรวมตัวกันของนักเตะและเป็นพื้นที่ที่ช่วยสร้างความสนิทสนมให้กับนักเตะลิเวอร์พูลนะครับโดยซาร่าและโซบอสไลถือเป็นสองนักเตะที่ชอบใช้บาร์กาแฟมากที่สุดนอกจากนั้นแล้วนะครับนักเตะลิเวอร์พูลยังต้องประชุมเดี่ยวและประชุมทีมมากขึ้นกว่าเดิมข้อมูลบทวิเคราะห์หลังการแข่งขันและหลังการฝึกซ้อมแต่ละครั้งมีรายละเอียดมากขึ้นนะครับแบบที่ไม่เคยมีมาก่อนโดยข้อมูลเหล่านี้นะครับวิเคราะห์ให้เห็น ถึงจุดแข็งและจุดที่นักเตะต้องปรับปรุงนะครับ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนทีมสตาฟโค้ชนั้นนะครับซิปเก้ฮูชอฟ จอห์นไฮติงกา แอรอนบิ๊ก รูเบนปีเตอร์ และฟาเบียนออตเต้ ได้รับการยอมรับจากนักเตะลิเวอร์พูลอย่างรวดเร็วนะครับ โดยแอรอนบิ๊กนะครับยังคอยรับหน้าที่เป็นโค้ชลูกตั้งเตะให้กับทีมอีกด้วย หลังลิเวอร์พูลไม่สามารถหาโค้ชลูกตั้งเตะคนใหม่ได้ ส่วนลอเดริก ฟานเดอร์ฮัมนะครับก็เป็นทีมงานของชล็อตอีกหนึ่งคนนะครับที่ย้ายมาทำงานให้กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยรับหน้าที่เป็นนักวิเคราะห์แท็กติกทีมชุดใหญ่คอยช่วยชล็อตนะครับวิเคราะห์สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นระหว่างเกมนะครับทุกครั้งที่ชล็อตตะโกนคำว่าคลิปนะครับขึ้นมาเมื่อใดนะครับทีมงานของเขาก็ต้องรีบถ่ายทำคลิปวิดีโอเหตุการณ์ในสนามเก็บเอาไว้นะครับเพื่อให้ชล็อตได้ทำการดูและวิเคราะห์คลิปช่วงพักครึ่งและหลังเกมนะครับ ปัจจัยที่สามนะครับก็คือการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่นะครับลิเวอร์พูลนะครับได้ทำการปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่หลังเยอร์เกนคล็อปจากไปนะครับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดเข้ามาดูแลเรื่องการตัดสินใจสำคัญต่างๆแทนที่ไมค์กอร์ดอนลิเวอร์พูลนะครับยังแต่งตั้งริชาร์ดฮิลเป็นผู้อำนวยการกีฬาพร้อมทั้งแต่งตั้งเดวิดบูธไฟเป็นผู้ช่วยผอ.กีฬานะครับและยังแต่งตั้งแม็กเบอร์ชิลและเคล็กแม็กคีจากบอร์นมัธเป็นแมวมองอาวุโสอีกด้วย โดยระหว่างที่ลิเวอร์พูลกำลังตามหาตัวแทนเยอร์เกนคล็อปนั้นนะครับผู้นำในการค้นหาตัวผู้จัดการทีมคนใหม่ก็คือริชาร์ดฮิลนะครับก่อนที่ในเวลาต่อมาฮิลจะนัดพบกับชล็อตเป็นการส่วนตัวที่เมืองสโวเล่ประเทศเนเธอร์แลนด์เพื่อโน้มน้าวใจชล็อตให้มาคุมทีมลิเวอร์พูลตอนนั้นชล็อตได้ถามฮิลว่าทำไมถึงต้องเป็นเขานะครับฮิลจึงตอบกลับชล็อตด้วยการอธิบายถึงความสำเร็จที่ชล็อตได้ทำเอาไว้ให้กับทีมเฟเยนอร์ดและยังชื่นชมวิธีการพัฒนานักเตะและวิธีรักษาความฟิตนักเตะของชล็อตให้ชล็อตฟังอีกด้วยนะครับพอชล็อตได้ฟังนะครับชล็อตจึงรู้ว่าฮิลและลิเวอร์พูลใส่ใจในตัวเขานะครับและรู้เรื่องเกี่ยวกับผลงานของเขามากมายหลายเรื่องเลยชล็อตจึงถูกใจมากและตกลงรับงานคุมทีมลิเวอร์พูลทันทีนะครับแม้ทุกวันนี้นะครับผู้คนรวมถึงแฟนบอลหลายคนนะครับจะเรียกชล็อตว่าเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแต่สำหรับตัวชล็อตเองแล้วเขามองว่าเขาคือหัวหน้าโค้ชไม่ใช่ผู้จัดการทีมนะครับและชล็อตนะครับไม่เคยกลัวการคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเยอร์เกนคล็อปแต่อย่างใดนะครับแต่ชล็อตกลับมองว่าเป็นโอกาสทองนะครับที่เขาจะได้สืบทอดความสำเร็จมากกว่า ปัจจัยที่สี่นะครับก็คือนโยบายการซื้อขายนักเตะนะครับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับชล็อตและริชาร์ดฮิลเห็นตรงกันว่าลิเวอร์พูลไม่จำเป็นต้องซื้อนักเตะใหม่เข้ามาจำนวนมากเพราะชล็อตต้องการพัฒนานักเตะที่มีอยู่ก่อนแล้วนะครับพร้อมทั้งต้องการเค้นฟอร์มเก่งของนักเตะลิเวอร์พูลบางคนอย่างโคนาเต้โซบอสไลและดีอาร์ตกลับมาให้ได้หลังนักเตะทั้งหมดเหล่านี้นะครับฟอร์มตกในช่วงท้ายยุคเยอร์เกนคล็อปช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับชล็อตและฮิลจึงวางแผนกันไว้ว่าจะซื้อกองกลางตัวรับและกองหน้าคนใหม่เข้ามานะครับแต่การซื้อนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรับทำไม่สำเร็จนะครับเนื่องจากมาร์ตินซูบิเมนดี้เลือกที่จะอยู่กับเรอัลโซเซดัดต่อไปหลังจากพลาดได้ตัวซูบิเมนดี้นะครับชล็อตและฮิลก็ไม่สนใจซื้อนักเตะคนอื่นอีกเลยเพราะเขาทั้งคู่มีปรัชญาในการซื้อนักเตะตรงกันนะครับก็คือการซื้อนักเตะแบบไม่ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นะครับลิเวอร์พูลจึงไม่ซื้อกองกลางตัวรับคนใหม่เข้ามาแม้มานูเอล อูกาเต้จะสนใจย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในตอนนั้นก็ตามนะครับชล็อตแก้ปัญหาด้วยการจับไลอันกับเฟนแบกลงเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับซึ่งกาลเวลาที่ผ่านไปนะครับได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับเพราะกาเฟนแบกโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากส่วนการซื้อนักเตะในตำแหน่งกองหน้านั้นนะครับลิเวอร์พูลตัดสินใจซื้อเฟเดริโก เคียซ่าเข้ามาด้วยค่าตัวประมาณสิบล้านปอนด์เท่านั้นหลังช่วงนั้นนะครับเคียซ่ามีปัญหาเรื่องความฟิตและฟอร์มการเล่นนะครับ ปัจจัยที่ห้านะครับก็คือโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับซาลาห์ในวัยสามสิบสองปีนะครับกลับมาร่วมทีมในช่วงปรีซีซั่นด้วยสภาพร่างกายที่ดีที่สุดในรอบหลายปีนะครับในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับหลังได้พักช่วงซัมเมอร์ที่แล้วไปแบบเต็มๆและซาลาห์ยังเป็นนักเตะกลุ่มผู้นำด้านการทดสอบสมรรถภาพที่สนามซ้อมอีกด้วยในช่วงปรีซีซั่นนะครับประตูเกือบครึ่งหนึ่งที่ลิเวอร์พูลยิงได้ในซีซั่นนี้ล้วนเป็นประตูที่เกิดจากความสามารถของซาลาห์และซาร่าเองนะครับก็ยอมรับในความสามารถของชล็อตเช่นกันนะครับจนถึงขั้นออกมาพูดชมชล็อตผ่านสื่อเลยว่าก่อนทำงานกับชล็อตเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชล็อตจะเก่งมากขนาดนี้แต่หลังจากได้ทำงานกับชล็อตเขาก็ไม่แปลกใจอีกแล้วว่าทำไมผู้คนในวงการฟุตบอลถึงชื่นชมชล็อตกันนะครับปัจจัยที่หกนะครับก็คือผลงานของชล็อตนะครับชล็อตสร้างประวัติศาสตร์มากมายร่วมกับทีมลิเวอร์พูลในซีซั่นนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนแรกในรอบ แปดสิบแปด ปีที่พาทีมชนะเกมเยือนแมนยูในลีกได้ตั้งแต่ซีซั่นแรกที่เข้ามาคุมทีมและเป็นผู้จัดการทีมคนแรกที่พาทีมชนะสามเกมแรกในลีกโดยไม่เสียประตูชล็อตนะครับยังพาทีมลิเวอร์พูลชนะทีมคู่แข่งที่ดังๆนะครับอย่างเลเวอร์คูเซ่นเรอัลมาดริดและแมนซิตี้ได้อีกด้วยและปรับปรุงนะครับสถิติการเก็บคะแนนจากทีมบิ๊กซิกให้ดีขึ้นจากที่เคยเก็บได้เพียง สิบสอง คะแนนจาก สามสิบ คะแนนในซีซั่นก่อนเป็น ยี่สิบ คะแนนจาก ยี่สิบสี่ คะแนนในซีซั่นนี้นอกจากนั้นแล้วนะครับชล็อตยังแสดงออกให้เห็นถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านแท็กติกฟุตบอลอีกด้วยนะครับหลังไม่ใช้กองหน้าตัวเป้าลงเล่นในเกมที่ลิเวอร์พูลชนะแมนซิตี้ไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ แต่กลับใช้โจนและโซบอสไลลงเล่นในบทบาทกองกลางหมายเลขสิบ double ten สองคนแทนนะครับ ปัจจัยที่เจ็ดนะครับก็คือการบริหารและจัดการทีมที่ดีของชล็อตนะครับชล็อตนะครับเลือกที่จะให้ลิเวอร์พูลปฏิเสธการขายเทรนต์อาร์โนลด์และนูนเยสออกจากทีมในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมาเพื่อรักษาขุมกำลังภายในทีมไว้ใช้เพื่อลุ้นแชมป์นะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับชล็อตยังกล้าแสดงความดุดันของตัวเองออกมาให้ทุกคนได้เห็นอีกด้วยยกตัวอย่างเช่นเหตุการณ์ที่ชล็อตต่อว่านักเตะลิเวอร์พูลอย่างรุนแรงนะครับในช่วงพักครึ่งหลังลิเวอร์พูลตามหลังเซาท์แฮมป์ตันช่วงครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งก่อนที่ครึ่งหลังลิเวอร์พูลจะพลิกกลับมาเอาชนะไปด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับเหตุการณ์ที่ชล็อตเข้าไปวิจารณ์ไมเคิลโอลิเวอร์หลังจบเกมนะครับที่ลิเวอร์พูลเสมอกับเอเวอร์ตันชนจนชล็อตถูกลงโทษนะครับและเหตุการณ์ที่ชล็อตออกมาวิจารณ์นูนเยสผ่านสื่อหลังไม่พอใจที่นูนเยสไม่ทุ่มเทให้กับทีมหลังนูนเยสพลาดโอกาสทองในการทำประตูในเกมที่ลิเวอร์พูลเสมอกับแอสตันวิลล่าและปัจจัยที่แปดนะครับก็คือวัฒนธรรมภายในทีมที่ดีวัฒนธรรมที่ดีภายในทีมลิเวอร์พูลยุคชล็อตนะครับมีมากมายหลายเรื่องเลยที่เกิดขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเรื่องการพักผ่อนและฟื้นฟูที่ชล็อตให้ความสำคัญเป็นอย่างมากหลังจากลิเวอร์พูลตกรอบแชมเปี้ยนลีกและแพ้นัดชิงคาราบาวครับเขาให้นักเตะลิเวอร์พูลได้วันหยุดเพิ่มเติมนะครับเพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจเรื่องการเรียกขวัญกำลังใจลูกทีมนะครับการประชุมทีมก่อนเกมที่แข่งกับเอเวอร์ตันชล็อตนะครับได้เปิดคลิปแสดงผลงานที่ดีของทีมเพื่อเตือนใจนักเตะลิเวอร์พูลให้รักษามาตรฐานการเล่นของตัวเองที่ดีเอาไว้นะครับกระตุ้นให้นักเตะลิเวอร์พูลไม่ยอมให้นักเตะเอเวอร์ตันทำงานหนักกว่าในสนามนะครับและเรื่องความสัมพันธ์ภายในทีมนะครับฟานไดจ์รับบทบาทเป็นบุคคลสำคัญในการสร้างความสามัคคีให้กับทีมด้วยการจัดงานเลี้ยงทีมที่ร้านอาหารในลอนดอนและจัดการเพลงนะครับและจัดการ playlist เพลงในห้องแต่งตัวอีกด้วยนะครับโดยเพลง Sultans of Swing นะครับและเพลง Walk of Life ของ Dire Straits กลายเป็นเพลงประจำทีมนะครับซึ่งอลิสซงเป็นนักเตะที่ชื่นชอบเพลงนี้มากที่สุดนะครับแปดปัจจัยทั้งหมดนี้เองนะครับจึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจากเจมส์เพียร์สนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับซาร่ากันนะครับเรื่องที่หนึ่งนะครับจากกรณีเหตุการณ์นะครับที่ซาร่าฉลองการทำประตูด้วยการหยิบโทรศัพท์มือถือ Google Pixel ขึ้นมาถ่ายภาพเซลฟี่กับแซมแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับในเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลถล่มชนะสเปอร์ขาดลอยไปด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งจนก่อให้เกิดคำถามนะครับและกระแส ดราม่าขึ้นมาว่าซาลาห์ทำผิดกฎ เอฟ เอ หรือไม่ที่ถ่ายภาพเซลฟี่กับแฟนบอลลิเวอร์พูลฉลองการทำประตูนะครับ ล่าสุดนะครับ เกร็ก อีแวนนะครับและแมตต์ สเลเตอร์ สองนักข่าวจากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลและ Google นะครับเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกันมานานตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ โดยทีมงานของสโมสรลิเวอร์พูลจะถือและใช้โทรศัพท์ Google Pixel บันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามในเกมเหย้าทุกเกมที่ลิเวอร์พูลลงแข่งนะครับ การกระทำครั้งนี้ไม่ผิดกฎ เอฟ เอ และกฎ ไอ เอฟ เอ บี นะครับหรือกฎของคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศแต่อย่างใดนะครับ เนื่องจากเกิดขึ้นนอกเขตสนามเกิน หนึ่ง เมตรนะครับ และไม่มีการลงโทษจากผู้ตัดสินหรือการลงโทษจากทางพรีเมียร์ลีกนะครับ โดยลิเวอร์พูลยืนยันว่าไม่ใช่การวางแผนล่วงหน้านะครับ ซาลาห์นะครับเป็นคนที่ขอโทรศัพท์ Google Pixel จากทีมงานมาถ่ายเองนะครับผม และเรื่องที่สองนะครับซาลาห์นะครับได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกหลังลิเวอร์พูลได้แชมป์พรีเมียร์ลีกผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวว่านี่คือสิ่งที่พวกเราอยากจะมอบให้กับแฟนๆมากกว่าสิ่งอื่นใดสโมสรแห่งนี้คือสโมสรที่ควรแข่งขันเพื่อคว้าแชมป์ทุกอย่างและอยู่ในตำแหน่งสูงสุดไม่มีข้อแก้ตัวทุกทีมสามารถเป็นผู้ชนะได้เสมอแต่สุดท้ายแล้วแชมป์มีเพียงแค่ทีมเดียวเท่านั้นนี่คือประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำของพวกเราที่สามารถต่อยอดต่อไปในซีซั่นหน้าได้นะครับซาลาห์ก็พูดแบบอ้อมๆแล้วนะครับว่าซีซั่นหน้าเขาจะพาทีมลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ให้ได้อีกครั้งนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับซาลาห์นะครับผม และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับโดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากสองแหล่งข่าวด้วยกันนะครับผมแหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือเปเป้เซียร่านักข่าวชาวโคลัมเบียนะครับที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับนักข่าวรายนี้ก็ได้ออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลนะครับเตรียมเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับดิอาร์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับโดยลิเวอร์พูลนะครับจะถามดิอาร์ว่าก่อนนะครับว่าอยากอยู่ต่อหรืออยากย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังสัญญาของดิอาร์กำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ และแหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือเดวิดออนสตีนนะครับล่าสุดนะครับเดวิดออนสตีนนักข่าว tier หนึ่งสายข่าวตลาดนักเตะนะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านทางรายการ The Athletic เอฟ ซี Podcast ว่า พวกเรานะครับต่างพากันเชื่อมานานแล้วว่าเทรนต์กำลังจะย้ายไปร่วมทีมเรอัลมาดริดแต่แน่นอนตราบใดนะครับที่ทุกอย่างยังไม่จบเทรนต์ก็ยังมีโอกาสอยู่กับลิเวอร์พูลต่อไปอยู่ดีถ้าโอกาสเทรนต์อยู่ลิเวอร์พูลต่อไปเปรียบเหมือนกับประตูประตูบานนี้ก็เปิดอยู่เล็กน้อยนะครับผมทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ